นะฮะแต่ว่าเรื่องไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของงานดีมาก นะฮะแล้วก็ ประเด็นสำคัญข้อมูลทั้งหลายเนี่ยเราก็ยืนยันกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยนะฮะก็เหนื่อยนะครับเพราะงั้นขอบคุณที่มามาช่วยกัน คิดในเรื่อง
มีความเป็นเป็นความจริงอะเป็นสถานการณ์จริงอยู่ในตอนบ่ายก็จะมี
นะคะ หรือ นะคะเดินไปข้างหน้าแล้วก็นำเสนอ
เข้าใจน้อยมากนะคะ ซึ่งต้องขอความกรุณาจดเป็นหัวข้อหรือมาชี้แนะค่ะ เดี๋ยวให้เจ้าท่านมีข้อเสนอแนะต่อทิศทางการพัฒนาภาค
อย่าฆ่าเวลาไป
อันนี้ข้อไหน
ไม่ต้องห่วง
เป็นเรื่องกระบวนการทีหลังนะคะ
พี่เดิน
เอาแค่ข้อเสนอแนะ
ได้ นะฮะไม่ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ อันที่สอง ถามว่าถ้าเราใช้พลังงานกระดูกก็คือตัว ซี พี โอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง เราใช้ คือพัฒนา
ก็ง่ายๆก็คือว่า สมมติว่าสร้างขนาดกลาง ซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจรายได้ของภาคใต้เพิ่มขึ้นนะครับ
อยากให้มีโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้นะครับนี่คือเป็นข้อเสนอ
เอามาสรุปสรุปรวมว่าใครต้องการใครไม่ต้องการความคิดเห็นระดมกันมาแล้วทำเป็น
สองสามเงื่อนไข เงื่อนไขแรกเสียงไม่ได้ นะครับเงื่อนไขที่สองรูปแบบการนั่งไม่ได้ นะครับเงื่อนไขที่สามคนดำเนินการมีธงอยู่ในใจ
เดี๋ยวต้องถามก่อนตรงนี้จะเป็นคนชุมพร
นะ เนื่องจากเนื่องจากภาคใต้เราเนี่ย
ปีดุนด้วยอ๋อตีปีดุนไม่ได้เลย
ก่อมลภาวะนะครับนะทั้งระยะสั้นระยะยาวนะครับและที่ไหน
ผ่านเรียกว่าสั่งไปครับ
ภาคใต้ ทำให้ภาคใต้เรา ภาคใต้ตอนนี้นะครับจากสถิติในสิบปีที่ผ่านมาตอน
น้องสรุปเลยค่ะขอสรุปตรงนี้นะคะขอสรุปเลยนะคะสรุปไม่พูดต่อเลยนะคะสรุป
เดี๋ยวคนอื่นก็พูดต่ออีก
จำนวนสามสี่ท่านนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันขออนุญาตนะคะขออนุญาตด้วยความจริง